SBM Studio ภูมิใจเสนอ อนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานเปิดตำนานหมอลำ
โอ โอละนอ แล้วคันว่ากูกูสันโทโปนาพมโน ละกัตตโปโคตโมไอนิเมตโยล้วนเนตโนพุทโธให้มากกมาบังให้มากังให้มาเหลี่ยมผมลำไว้ โอ้ยละนอ ละเอ้ยเพิ่นเอ้ยแล้ว แล้วมันว่าเด้อนายจังว่าสาธุเด้อข้าพยอมือไหวคุณครูหมดทุกยันคุณครูว่าอาจารย์สีได้ยอพิเศษเก้าพิยอไว้วางเสียนสาธุเด้อขอให้ได้เรียนเรียนขย้ำไม่ว่าคำก่อนคุณพระองค์ในขันให้ปันแปรนิจนสินขันลิ้นปันน้ำใจข้าฝนเอ็นขอนั้นเด้อขอให้แม่นล้วนล้วนในคำขาเก่าไข คุณโนไทยกเทวรานิอินผมปนมมือนบขันใส่หัวเนี่ยเก่าขันมาเทียมเข่าคุณครูมาซอยทอละนี้นักหน่อยให้นำคำสวยสู้บนที่ผมบ่หูให้มาซอยหัวจิตยาได้มีทางติดให้เลียนไหลปาดน้ำถามหรือสอจะมีค่าจากจางลำให้ดีคุณหน้าพ่อปานมาเลียนซ้ำสาธุดื้อคุณอาจารย์คำพากะให้มาช่วยกำสถิตอยู่กับผมขอนั้นเด้อขอให้มานำแนมซอยปองคุณปองอย่ามีทางของพี่ลำไปให้เรียนขอให้สมมาตรมุ่งมโนตั้งดังไม้ยำขาโยกแม่คุณเอ้ยยางใหญ่นี่ฟอนแอนนำแค้นสุดสาแนนทั้งยาวใส่แค้นทั้งโป ผมโยยอพี่เดินก่อนฟอนแอนผมโยย้อนพี่เดินก่อนฟอนแอนแค้นในเป่าสาสาบาลำฟอนใส่กาดบำทอนั้นก็เอาละนอนายว่าทอนั้นเอาละโนนายจังว่าเอาทอนอผู้เตพ่อปันนี้ตีก้อนให้พี่คนฟังของเอาทอนอพี่น้องมาลำเขาใส่กันมาลำฟอนใส่กัน เอาละโจไว้สะก่อนหมอแคน ละมือ10 นิ้วผมขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาและตลอดทั้งบ้านไก่ซีติดกันบ้านไก่เลี้ยนเคียงบ้านเสลียงเคียงคางได้มาลองมาล่ำมือนี้ได้มาพบหน้าเจอตากับหมอลำฝ่ายยิ่งแล้วพันธิวาไฟขวมได้แก่ไผไฟซ้ายได้แก่ไผอีกจักหน่อยจังสิถามข่าวถามข้าวยกที่สองจังสิขึ้นมาถามข่าวถามข้าวกับหมอลำฝ่ายยิ่งบาดนี้แล้วธรรมดาหมอลองหมอลำเลี้ยนมีพอกอมีคู่จีกับปู่คนละของถือข้องคนละแง่แห่บ่คือสะดุงกะบุงนันต่างเซอแล้วกะต่างไฟกะต่างมาพ่อกันมามือนี่กะมาพ่อกันใหม่ๆบ่เคยได้เจอหน้าเจอตากันจักเทียขึ้นมาเทิงเวทีเพิ่นว่ามาลำงานหยังเพิ่นว่างานกฐินอีกจักหน่อยจังสิหมอลำไฟยิ่งเพิ่นเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเด้องานกฐินแล้วมามือนี้จักสิถือกันหรือบ่ถือกันดอกว่าต่างฝ่ายกะต่างเลี้ยนคนพอกอคนคู่จีกำปูคนละของถือข้องคนละแง่บ่ถือกะสร้างหัวมันถนอการร้องการลำอีกจักน้อย การร้องการลำเพราะว่าเลี้ยนคนพอกอคนคู่แล้วมาเพื่อหอกันมือนี้มันสิถือกันหรือบ่ถือกะตามถอขออย่างเดียวว่าแต่คนเข้ากันแม่นบ่ล่ะเว้าลานี่ให้เว้าไว้สักก่อนเด้ออีกจักน้อยลงวิธีจังคอยถามข่าวถามข้าวกันละผู้ใดสีอ่อนสีแก่กะจังคอยเว้าคอยจากันมามือนี้แล้วมาขอฝากตนฝากตัวไว้น้ำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้เป็นพี่เป็นน้องพ่อได้ยื้อย่องยามไปพุ่นกินป่ามาพี่กินเข่าไปพุ่นพ่อผู้เฒ่าเพิ่นมาพี่พ่อผู้สาวแล้วมามือนี้ก็บ่อยากเว้าหลายใจห่างขันเว้าไปหลายเพิ่นมามันบ่ดีขี่หลายมาบ่อยากเอาไว้สำนีสะก่อนหมอแค้นเฮามาหาหม่องลงให้ไฟยิ่งเพิ่นขึ้นมายกอ่อย่อคู่คือกันมือนี่เพิ่นไปจังไหนมาจังไหนก็เพิ่นสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังต่อไปประกาศศรัทธามึงจักหน่อยอาหาหม่องลง แล้วแม่นว่าเด้อนายจังมาฟังเด้อเจ้าเราคุณพ่อศรัทธามือนี่เป็นเวลาของบุญคุณพ่อผู้ที่ได้สั่งก็ได้สั่งนำทำบุญเพิ่นนั่นบังเอาทุนภายหลังภาคหน้านางเอ้ยน้องได้ไปจ้างผู้ขาผู้ที่เป็นหมอลำบังเอามาลำงานสู่กันกับหมอลำทางผู้วันผมอยู่ในโคกเย็นเดินไกลพวกยาพอได้ไปจ้างมาละเป็นเงินหมายบาทเป็นจังไดกะสิฟัดให้เมิดขี่ในพุ่งยาสงสัยเด้อลุงกะคือก่อนผมว่าเอาจนตาวันออกคุณละแบบมันสำหรับตัวของผมบ่ต้องนึกกาสร้างเดือหอดมืออื่นผมจังสียังไม่โกยโกยขึ้นเมื่อพวกยาพอได้เสียเงินทองค่าจ้าง ก่อนผมมีหลายอย่างผมขออภัยที่ก่อนใดขันมันผิดหูแน่ขอโทษน้ำยาแม่กับพี่น้องอาเอาตลอดทั้งผู้เศร้ายาพ่อผู้ใหญ่ขอนั่นเด้อขอไปหมดพวกไพ่บ่หรือนายกับนั่นนั่นกับบ่คือกันบางสิ่งบางอย่างผมสีลำกาสร้างก่อนใดกาดีผู้ลังคนนี่พันมาก่อนมีเกิดมามันยากผู้ลังคนนั้นหากมักบ่คือกันแล้วเพิ่นอยากให้ผมปันให้ถือส่วนสัวที่ใดมาตอนละยะพอสัทธาเรียนบ่มีเวลาได้หยุดได้ยังบ่ได้นอนได้นั่งปากจมมัมมัมสัวที่ใดมาลำก่อนนั่นก่อนนี้ผู้ลังคนนี่เพิ่นบาคือลำคือขี่ฟอนคือมาตายบ่มีลิงมีลายออกจอนออกเจงอาจารย์ผู้แต่งเพิ่นก็ออกคอนำผมผู้ลำพ่ออยากมุดดินแจนเหตุอย่างใดก็บ่แม่นมีแต่ถามาตีเหตุอย่างใดก็บ่ดีมีตั้งแต่ดาลังเทียหาผมลุกขึ้นมาลังเทียหานี่ผมลุกขึ้นมายังบ่ทันได้โอผู้ลังคนนี่พันเอิญมาใส่ว่าลุงถืนลุงถืนจังสันกะมีอดให้ลำเนตีจักก่อนกะจังว่าคันนั่งอยู่เพิ่นเอิญมาว่ามานั่งเอาเงินลุกขึ้นมาไว้ว่าลำขึ้นก็กอกคันลำไปพันบ่ได้พ่อสอกผู้หนึ่งเอิญมาบอกว่าลงสาลงสาบอกให้เฮาไปหาตักขี้ย่างขี้แง่ไปหาหินแห่ผีลาบจ้างนำเขานี่ล่ะแม่นี่พอบาดจ้างเฮากะมาให้มาดาผู้ลังคนนี่เพิ่นเอิญมาว่าหมอนี่ก็คือจังลำดีผู้จังสันละกันไปทางใดก็ให้เล่าพ่อมีกับได้เงินหมื่นหอดมืออื่นผมรับรางวัลผมสีแดงสีปัดให้เล่าคนครึ่งสีหน้านวลมวลมวลไว้ก่อนเท่านี้แล้ว